พระเจ้าตรัสถามว่า คุณรักฉันไหม แล้วตามฉันมา ซื้อน้ำมันใหม่จากผู้ที่ฉันส่งไป แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 12 พฤศจิกายน 2549 จากพระเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ทิโมธีว่า จงเขียนตามที่ข้าพเจ้าพูด ใช่แล้ว ได้ยินและเข้าใจด้วย เพื่อว่าพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รับการสถาปนาและทำให้ชัดเจน ดูเถิด เราได้ส่งเจ้าออกไปอยู่ท่ามกลางแกะของเรา เหมือนผู้เลี้ยงแกะที่ขาดประสบการณ์ เหมือนผู้มีความรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับฝูงแกะของเรา ตั้งแต่เกิดเจ้า เราได้แยกเจ้าไว้ต่างหากเพื่อจุดประสงค์ของเรา แท้จริงแล้ว ก่อนที่เจ้าจะก่อตัวในครรภ์ เราได้แต่งตั้งเจ้าให้เป็นผู้เผยพระวจนะ แก่บรรดาประชาชาติ ดังนี้แหละ เจ้าจงไปหาเรา และเป็นแสงสว่างแก่ประชากรของเรา เป็นดวงประทีปที่ส่องท่ามกลางความมืดแห่งยุคสุดท้าย เสียงตะโกนในสถานที่รกร้างเรียกพวกเขา เจ้าจะเป็นพยานให้เรา เป็นศิลาแห่งความขุ่นเคือง ซึ่งเราจะวางไว้แทบเท้าของคนกบฏ และตั้งปราบคริสตจักรของมนุษย์ทั้งหมดนี้ ทำให้พวกเขาสะดุดล้ม เพราะเราได้เติมเต็มเจ้าด้วยถ้อยคำจากปากของเรา และให้เจ้าเขียนถ้อยคำเหล่านี้ทุกอักษรด้วยดาบอันคมกริบ ซึ่งเราจะแยกมันออกจากกัน เราคือพระเจ้า ใช่แล้ว ทิโมธี เราได้ตั้งเจ้าให้เป็นยามเพื่อประชากรของเรา ฉะนั้นเจ้าจะได้ยินถ้อยคำจากปากของเรา และตักเตือนพวกเขาจากเรา ถึงกระนั้นหูของพวกเขาก็ตึง และสีหน้าของพวกเขาก็นิ่งเฉย เพราะพวกเขาเย่อหยิ่งและปฏิเสธสุรเสียงของพระยาเวห์ พระเจ้าของพวกเขาอยู่เสมอ แท้จริงถ้อยคำของเรากลายเป็นที่รังเกียจในหมู่พวกเขา และในทางของเราพวกเขาไม่พบความยินดีเลย เพราะฉะนั้น เราจะเพิ่มพูนในเจ้า7เท่า และทำให้พระวจนะนี้เป็นเหมือนแตรที่ดังก้องอยู่ในหูของชนชาตินี้ เป็นหนามที่อยู่เคียงข้างประชาชาตินี้ ซึ่งไม่อาจถอนออกได้ ส่วนเจ้า ทิโมธี จะถูกมองว่าเป็นศัตรูของมนุษย์ เพราะเราได้เอาถ้อยคำของเราใส่ปากเจ้าแล้ว ดูเถิด เราได้เรียกเจ้าออกมาจากท่ามกลางมวลมนุษย์ ภาชนะที่ว่างเปล่าแห่งความอับอาย ซึ่งเราได้ชำระให้สะอาดและเติมด้วยเกียรติอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ทุกคนในโลกนี้รังเกียจและข่มเหงอย่างมาก แต่ก็ยังได้รับความชื่นชมยินดีจากเหล่าทูตสวรรค์ เพราะแม้แต่ผู้ที่อ้างว่าเป็นแกะของเราก็ยังเกลียดชังเจ้าด้วยความเกลียดชังอันขมขื่นอย่างสุดซึ้ง ถึงขั้นขว้างก้อนหินมากมาย ทั้งทางวาจาและการกระทำ เพราะพวกเขาไม่รู้จักเรา เราจึงได้เรียกท่านทั้งหลายออกจากโลกนี้ และจะส่งท่านกลับเข้าไปในโลก ด้วยแม้กระทั่งคริสตจักรของมนุษย์ด้วย เพราะว่าเจ้าเป็นกายของเรา แต่ก็ต้องแยกจากสิ่งที่มนุษย์เรียกว่ากายของเรา เพราะเราได้ตั้งเจ้าเป็นศัตรูกับพวกเขาแล้ว เพราะตามที่เขียนไว้ถึงผู้เผยพระวจนะของเราในสมัยโบราณ มันก็เป็นเช่นนั้นกับเจ้าด้วย ดูเถิด เราได้ทำให้หน้าของเจ้าแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับหน้าของพวกเขา และหน้าผากของเจ้าก็แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับหน้าผากของพวกเขา เหมือนหินยืนกรานแข็งยิ่งกว่าหินเหล็กไฟ เราได้ทำให้หน้าผากของเจ้า อย่ากลัวพวกเขาหรืออย่าตกใจกับรูปลักษณ์ของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาล้วนเป็นวงวานที่กบฏก็ตาม ใช่ เราได้ตั้งใจไว้เหนือประชาชาติและอาณาจักรต่างๆ ให้ถอนรากถอนโคนและพังทลายลง ให้ทำลายและพังทลายลง ให้สร้างและปลูก เพราะเราคือพระเจ้าและเราไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราจะส่งพวกท่านออกไปท่ามกลางหมาป่าและแกะที่เอาแต่ใจ ซึ่งทั้งสองจะกัดพวกท่านและพยายามจะทำร้ายพวกท่าน ดูเถิด ในวันที่เราส่งเจ้าไป คนจำนวนมากจะรวมตัวกันต่อสู้เจ้า เพื่อพวกเขาจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ เพื่อพวกเขาจะเหยียบย่ำคดีของเรา และขัดขวางไม่ให้คำพูดของเรา ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามเพราะเจ้าถูกส่งมาเพื่อพูดความจริงอย่างเด็ดขาด และประกาศคำพิพากษาของเราต่อเมืองของมนุษย์ ทำสงครามภายในสมาชิกของเราสร้างศัตรูของมนุษย์ ทิโมธี เจ้าจงสังหารน้องชายของเจ้าเสียในใจด้วยดาบซึ่งเราจะมอบให้แก่เจ้า และให้ประชาชนเหน็ดเหนื่อยด้วยเสียงแตรของเรา เพราะในมือข้างหนึ่งคุณจะต้องถือดาบที่คมสองคม ซึ่งก็คือสัจธรรมที่สมบูรณ์ และอีกทางหนึ่งคือเสียงเรียกแตรของพระเจ้า ซึ่งคุณจะต้องเป่าคำเตือน ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย ฉันอยู่กับคุณเพื่อส่งมอบคุณ เพราะฉะนั้น จงฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะนี่คือปัญญา พระเจ้าเที่ยงธรรมในทุกสิ่ง และถ้าความยุติธรรมของพระบิดาไม่ลำเอียง แล้วมันจะบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในยุคสุดท้ายนี้ ว่าผู้ที่วางตนไว้ก่อนจะต้องเป็นคนสุดท้าย และผู้ที่ถูกมองว่าเป็นคนสุดท้ายจะเป็นคนแรกที่ เพราะฉันควรทำอย่างไร และฉันจะพูดอะไรกับคนเหล่านี้ที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน กับผู้คนที่พูดในนามของเราอยู่เสมอ โดยอ้างพระวจนะของเราในพระคัมภีร์ แล้วในวันเดียวกันนั้นเองกลับไม่เชื่อฟังมัน จะมีคนใดที่คิดว่าตนเองชอบธรรม เพียงเพราะเขารู้จักนามของเรา จะถูกเอาออกจากวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเป็นรางวัลสำหรับการไม่เชื่อฟัง และมีจิตใจสูงส่งหรือไม่ ไม่แน่นอน แล้วคนเหล่านี้ที่พูดในนามของเรา โดยใช้คำของเราเองเพื่อยกย่องตนเองและตัดสินผู้อื่นล่ะ ฉันควรจะตอบแทนผู้สูงส่งและมอบความชอบธรรมให้กับตนเองหรือไม่ ฉันจะยกใครก็ตามที่สอนบัญญัติของมนุษย์เป็นหลักคำสอนหรือไม่ ฉันจะยอมให้ผู้ที่ยืนหยัดเพื่อทางของตนเอง ในขณะที่พวกเขาต่อสู้กับฉันหลบหนีได้หรือไม่ ไม่แน่นอน ข้าพระองค์เรียกร้องความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยความสุภาพอ่อนโยนและความกลัวจากผู้รับใช้ของเรา แบ่งพระวจนะของเราอย่างถูกต้องเพื่อการสั่งสอนพี่น้องของพวกเขาและน้องสาว ไม่ใช่เพื่อตัวเองเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะพวกเขาอยู่ในคริสตจักรของมนุษย์ที่ละทิ้งบัญญัติของเรา และเพิกเฉยต่อกฤษฎีกาของเราทุกข้อ ชนชาติที่เกลียดกฎเกณฑ์ของเรา และไม่รักวันสะบาโตของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้แก่ทุกคนที่อ้างว่ารับใช้ในนามของเรา คุณรู้จักเราจริงๆหรือไม่ คุณได้รับฉันอย่างแท้จริงหรือไม่ และถ้าท่านรับจากเราแล้ว ทำไมท่านจึงไม่ติดสนิทอยู่ในเรา ผลแห่งจิตวิญญาณของเราเอง ซึ่งเจ้าบอกว่าอยู่ในตัวเจ้า อยู่ที่ไหน ฉันบอกความจริงแล้ว ฉันไม่ได้เห็น และของประทานของเรา เจ้าทำอะไรกับของเหล่านั้น แกะหลงของฉัน เจ้าไปวางไว้ที่ไหน พวกเขาอยู่เคียงข้างศรัทธาของคุณ ซึ่งถูกใส่ผิดที่เช่นกัน แล้วทำไมคุณถึงมาต่อต้านฉันตอนนี้ เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ทุกสิ่งที่ท่านจะทำ ถูกนับไว้เป็นหลักฐานแก่ท่าน เป็นแน่ เว้นแต่ท่านจะกลับใจ และหันกลับจากทางชั่วที่ท่านได้เลือกไว้ และสลัดเสื้อผ้าโสโครกที่ท่านสวมไว้ อย่างแสร้งทำเป็นเสีย ปลดเปลื้องความเย่อหยิ่ง และละทิ้งความภาคภูมิใจของคุณ แท้จริงแล้ว พวกคุณหลายคนร้องขอการให้อภัยจากฉัน และฉันได้ชำระคุณด้วยเลือดของเราเองแล้ว ที่รัก คุณไม่แต่งงานกับฉันแล้วหรือ เหตุใดคุณจึงเล่นชู้โดยกลับไปสู่สิ่งเหล่านั้น ฉันยกโทษให้คุณแล้ว และเพลิดเพลินกับสิ่งที่ฉันเกลียด ลูกรัก พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง ถึงกระนั้น คุณก็พยายามที่จะเปลี่ยนพระวจนะของเราให้เหมาะกับความเห็นแก่ตัวของคุณเอง และยึดมั่นในสิ่งที่น่ารังเกียจในสายพระเนตรของพระเจ้า ฉันควรรวบรวมคุณและให้รางวัลคุณสำหรับความผิดพลาดของคุณหรือไม่ ไม่แน่นอน คุณรอดแม้จะเกิดข้อผิดพลาดหรือไม่ ใช่แล้ว พระเจ้าไม่ได้มุสาต่อแกะของพระองค์ แต่จำไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงแก้ไขและตีสอนทุกคนที่พระองค์ทรงรักอย่างแน่นอน ทำให้เจ้าสาวของพระองค์เหมาะสมกับสามีของเธอเมื่อพระองค์กลับมาหาเธอ โอ้ที่รัก ความมืดมิดที่ล้อมรอบคุณนี้คืออะไร ความโสโครกที่ปกคลุมคุณอยู่นี้คืออะไร ชูตะเกียงของคุณขึ้นเพื่อที่ฉันจะได้เห็นหน้าคุณ คุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะคุณได้ทำให้สิ่งที่เราให้คุณแปดเปื้อนไป ดูเถิด คุณได้เอาน้ำมันบริสุทธิ์มาเทลงบนพื้นดิน คุณได้ผสมผสานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ากับสิ่งที่ดูหมิ่น และความบริสุทธิ์ด้วยความน่ารังเกียจ ดังนั้นตะเกียงของคุณจึงไม่สว่าง ดังนั้นคันประทีปทุกคันจะถูกถอดออกจากที่ของมัน รีบออกมาสิ บัดนี้ไปซื้อน้ำมันใหม่จากผู้ที่เราได้ส่งไป เพราะพวกเขาขายน้ำมันบริสุทธิ์ ซึ่งเราเองมอบให้พวกเขา เราคือพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนม์และทรงพระชนอยู่เป็นนิจตรัสดังนี้ว่า สาธุ เราได้ส่งยามออกไป ผู้เผยพระวจนะของเรา ผู้ที่ท่านจะรู้จักด้วยผลของพวกเขา วิบัติแก่ผู้ที่ไม่ยอมรับคำพูดของตน และไม่เพิกเฉยต่อคำตักเตือนของพวกเขา เพราะคงจะดีกว่านี้ถ้าท่านไม่เคยพบพวกเขาหรือไม่ได้ยินพวกเขาและยังคงโง่เขลาอยู่ ถึงกระนั้นเจ้าก็ได้ยินพวกเขาแล้ว และเราได้ส่งพวกเขาไปแล้ว ดังนั้นเจ้าจึงถูกผูกมัดด้วยคำพูดของพวกเขา เป็นเชือกที่ตัดไม่ได้ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นของพวกเขา ดูเถิด เราคือผู้ที่พูดผ่านพวกเขา เพราะเราได้ใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของพวกเขาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น วิบัติแก่บรรดาผู้ที่มาต่อสู้กับพวกเขา เพราะคุณได้ยกส้นเท้าขึ้นต่อสู้เราอย่างแน่นอน พระเจ้าตรัส และบรรดาผู้ที่เอาหินขว้างของพวกเขาด้วยคำพูดหรือการกระทำ สิ่งเหล่านี้จะไม่ถูกรวบรวมและพวกเขาจะหนีไม่พ้น เพราะเราจะทิ้งพวกเขาไว้ในท่ามกลางไฟ เหลือไว้จนถึงการชำระล้างในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถือเป็นความถ่อมใจอย่างยิ่ง จะมีการร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พระเจ้า เจ้านายของคุณ อาจารย์ของคุณ ผู้ถือไม้กางเขนของคุณตรัสดังนี้ว่า ผู้รับใช้ คุณยืนสูงเกินไป เส้นรอบวงของคุณกว้างเกินไป คุณไม่สามารถผ่านได้ เพราะประตูเล็กและทางแคบเป็นทางไปสู่สวรรค์ ไม่มีชายร่างใหญ่คนใดเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเรียกว่าคริสเตียนหรืออย่างอื่น เพราะเป็นคนถ่อมตัวและสำนึกผิดที่จะเข้าไป ไม่มีชื่อ หรือเพียงประกาศหรืองานใดๆที่จะพาเจ้าเข้าไปในบ้านของพระบิดาของเรา เพราะเราตรวจดูจิตใจและความคิด ฉันต้องการความสมบูรณ์แบบหรือไม่ ไม่แน่นอน ฉันต้องการความจริงใจและความจริง จิตใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความมุ่งมั่นที่จะเชื่อฟังอย่างจริงใจ ผู้ชายที่กลับใจใหม่อย่างเต็มที่ ในส่วนภายในของเขา ผู้ชายที่ถ่อมตัวลงต่อเราอย่างต่อเนื่อง แสวงหาน้ำพระทัยของเราด้วยความไว้วางใจทั้งหมด เป็นคนรับใช้ที่ไม่ลังเลใจที่จะมาหาเราเมื่อเขาสะดุด เป็นคนตามจิตวิญญาณของเราเอง เป็นคนที่ทำตามใจของเราเอง เพราะฉะนั้นที่รักทั้งหลายจงตั้งใจฟังและจดจำถ้อยคำของเรา ทุกคนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน ฉันถามคุณว่าคุณรักฉันจริงๆหรือไม่ จากนั้นจงติดตามฉันมาที่รักทั้งหลาย จงตั้งใจฟังและจงจำคำพูดของเรา ทุกคนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน คุณรักฉันจริงๆหรือไม่ จากนั้นเชื่อฟังคำของฉันและติดตามฉัน ที่รักทั้งหลาย จงตั้งใจฟังและนำถ้อยคำของเรามาใส่ใจ ทุกคนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน คุณรักฉันจริงๆหรือไม่ จากนั้นทุกสิ่ง แล้วติดตามฉัน ไปกันเถอะ หยุดทำลายหัวใจของฉันและให้ความสนใจกับปีศาจติดตามฉัน โอ้ที่รักของฉัน ฉันรักคุณเสมอมา ฉันรักคุณตั้งแต่แรกเริ่ม ฉันเป็นผู้สร้างของคุณ เป็นช่างไม้ของคุณ เป็นพ่อของคุณ ไปกันเถอะ ละทิ้งความเย่อหยิ่งของคุณที่รัก ปล่อยโลกนี้ไป ปล่อยวางและมาหาฉันตามความจริง ความรอดของคุณแน่นอน เพราะฉันรู้จักบรรดาผู้ที่อยู่ในอาณาจักรของเรา ฉันรู้จักผู้ที่เป็นของฉัน ฉันรู้จักพวกคุณทุกคน ฉันรู้ว่าคุณเป็นคุณและคุณจะเป็น ที่รักทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจงฟังเราเถิด และอย่าหันไปทางขวามือหรือทางซ้ายเลย จงจ้องมองมาที่ฉัน เพราะเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงเท่านั้น เป็นเส้นทางเดียวที่นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ที่รักฉันไม่เปลี่ยน ฉันก็เป็นเหมือนเมื่อวาน วันนี้ และพรุ่งนี้ที่จะมาถึง ดังนั้น สิ่งที่เราเขียนไว้อย่าให้ใครเปลี่ยนแปลง แต่จงติดตามเราดังที่เราได้กล่าวไว้แล้ว ไม่ใช่อย่างที่ท่านอยากให้เราพูด ที่รักทั้งหลาย จงรักษาพระบัญญัติของพระบิดา ดังที่พระองค์ทรงจารึกไว้ในศิลาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองจำนวน10 เก็บรักษาไว้ทั้งหมด จดจำไว้ทั้งหมด และทำตามที่เขียนไว้ทั้งหมด ไม่ใช่อย่างที่มนุษย์เขียนขึ้นใหม่ และจะถือว่าสิ่งนี้เป็นความชอบธรรมแก่ท่าน เพราะเราได้ปลดปล่อยคุณให้พ้นจากคำสาปแห่งธรรมบัญญัติแล้ว แต่เราไม่ได้ปลดปล่อยคุณจากการเชื่อฟังธรรมบัญญัติเลย แต่เราได้ให้หนทางแก่ท่าน โดยจิตวิญญาณของเราเองที่จะรักษาธรรมบัญญัติ โอ้ที่รักของฉัน ทำไมคุณไม่เข้าใจคำพูดของฉัน ทำไมคุณไม่รักฉัน ทำไมคุณถึงสูญเสียความปรารถนาที่จะติดตามฉัน ความรักของฉันไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอเปลี่ยนไป ดึงใจของเธอให้ห่างไกลจากฉัน เดินในทางที่ไม่ดีต่อความเจ็บปวดของตัวเองอยู่เสมอ พวกคุณทุกคนกลายเป็นเจ้านายของตัวเองแล้ว ท่านที่รักทั้งหลาย จงชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระบิดาได้ประทานแก่ท่าน หยุดดูหมิ่นวันสะบาโตของพระองค์ จงรักษาสิ่งที่พระบิดาทรงบัญชาท่านไว้ เพราะธรรมบัญญัติตั้งอยู่เป็นนิจ เช่นเดียวกับสิ่งสารพัดที่มีอยู่ในนั้นก็ตั้งอยู่เช่นกัน ดูเถิดตั้งแต่วันสะบาโตถึงวันสะบาโตในราชอาณาจักรประชาชาติต่างๆจะขึ้นมายังกรุงเยรูซาเล็มและนมัสการเรา ดังนั้นที่รักของฉันจงตามเรามาและทำให้ความรักของเราสมบูรณ์ด้วยการเชื่อฟัง โอบกอดศาสดาพยากรณ์ของเรา และแยกตัวออกจากคนที่ถูกเรียกอย่างเท็จ บรรดาผู้ที่ปฏิเสธชื่อของเราด้วยทุกสิ่งที่พวกเขาพูดและทำ เพราะว่าผู้ใดโอบกอดผู้ที่ปฏิเสธเรา ก็โอบรับผู้ที่ต่อต้านเราด้วย และผู้ใดที่โอบกอดผู้ที่เราส่งไปก็โอบกอดเรา และจะถูกซ่อนไว้ในวันแห่งพระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราคือพระเจ้า ดังนั้นเราบอกเจ้าทั้งหลายอีกครั้งว่าเจ้าจะรู้จักศาสดาพยากรณ์ของเราด้วยผลของพวกเขาอย่างแน่นอน ซึ่งมารไม่สามารถเลียนแบบได้ จงเลียนแบบใช่ ซ้ำกันไม่ ดังนี้แหละเจ้าจะรู้จักพวกเขาด้วยผลของเขา และด้วยเสียงแตรที่ประกาศชื่อของเราและการมาของเราอย่างต่อเนื่อง เพราะเราอาศัยอยู่ในพวกเขาและพวกเขาก็อยู่ในเรา เราบอกท่านทั้งหลายอีกว่า วิบัติแก่ผู้ที่มาต่อต้านผู้สื่อสารของเราในวาระสุดท้ายนี้ เพราะนี่คือการพิพากษาของพระเจ้า สำหรับคนชั่ว พวกเขาจะถูกเผาด้วยไฟ พวกเขาจะถูกผลาญจนสิ้นซาก และสำหรับคนชอบเท็จ พวกเขาจะถูกทิ้งให้อยู่ในความสับสน และน้ำตามากมาย เนื่องมาจากความเย่อหยิ่ง และความเย่อหยิ่งของพวกเขา และสำหรับการพิพากษา การข่มเหง คำสอนเท็จ การคาดเดาอันชั่วร้าย ความริษยา พูดโง่เขลา และความโกรธ การลงโทษทางวินัยของพวกเขาจะรุนแรงที่สุด กระนั้นพวกเขาจะได้รับการช่วยให้รอด ดังผู้ที่ได้รับการขัดเกลาด้วยไฟแห่งวินัยของพระบิดา ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยความร้อนแห่งการสั่งสอนอันเข้มงวดของพระองค์ ไม่ตกอยู่ภายใต้การลงโทษแห่งความตาย ครั้งที่สอง เพราะนามของเราและการเสียสละของเราค่อนข้างจะเข้ามาในอาณาจักรของเราด้วย ความทุกข์ยากลำบากใหญ่หลวง ซึ่งพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าทรงผ่านพ้นไป บางคนต้องตายเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า บางคนซ่อนอยู่ในถิ่นทุรกันดารชั่วขณะหนึ่ง วาระและการแบ่งเวลา และดูเถิด มีคนเป็นอันมากจะเห็นทูตสวรรค์ในสวรรค์ขึ้นลงบนบุตรมนุษย์ในสมัยนั้น เพราะฉะนั้น ทิโมธีเอ๋ย จงร่อนข้าวสาลีของเราตามสิ่งที่เราให้เจ้าทั้งหมด กำหนดเส้นทางที่คดเคี้ยวเหล่านี้ให้ตรง ดูเถิด แตรกำลังเป่า เจ้าสาวกำลังเตรียมตัว งานวิวาห์ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ตราประทับนั้นอยู่ในพระหัตถ์ขององค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล เพราะวันอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพได้มาถึงแล้ว ใช่ มันรออยู่ที่ประตูและกำลังจะเข้ามา ดังนั้นประชากรของเราเอ๋ย จงเงยหน้าขึ้นเถิด เพราะการไถ่ของเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว พระเจ้าตรัส